สวัสดีครับเพื่อนช่างทุกท่าน พบกันแล้วครับ ผมพรเทพฟูดลระยะวัจนานนท์นะครับ วันนี้ก็รีวิว booster outdoor เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เป็นรุ่น LT ยี่สิบห้า DA นะครับ เหมือนเดิมนะครับ หลักการทุกอย่างเหมือนเดิมเลยก็คือสัญญาณเสาอากาศนะครับ สัญญาณ antenna เข้าทางนี้นะครับ แล้วก็มี band pass filter นะครับ ให้ความถี่ สี่เจ็ดศูนย์ถึงหกเก้าสี่ ผ่านนะครับ แล้วขยาย ยี่สิบห้า ดี บี นะครับ แล้วก็ออกมาทางนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ดี ซี in สามารถใส่อะแดปเตอร์นะครับหม้อแปลงเล็กๆ เสียบเข้าตรงนี้ได้นะครับ ก็เหมือนกับตัว สามสิบห้า ดี บี นะครับ ในกรณีที่เราใช้ Indoor นะครับ ถึงแม้จะเป็น boost outdoor แต่เราใช้ indoor ได้นะครับ กรณีที่เราต้องการสัญญาณไม่แรงถึงต้องการขยายแค่ ยี่สิบห้า ดี บี ตัวนี้ก็ดีนะครับ ตัวนี้ no adjust ด้วยนะครับ ไม่ต้องปรับนะครับ กรณีสัญญาณของคุณไม่แรงเกินไปนะครับ ก็ใช้ตัวนี้ได้ นะครับ หรือนะครับ จะใช้เป็น outdoor นะครับก็ได้นะครับ ก็จ่ายไฟจากระบบนะครับจาก power supply แล้วก็จ่ายเข้าที่ สายจ่ายผ่านสาย อาร์ จี เนี่ยเข้าไปที่ ตรงตรง output เนี่ยครับ แล้วก็ส่งเข้าไปให้วงจรขยายทำงานนะครับ เช่นเดิมนะครับ เอกลักษณ์พิเศษของ booster outdoor ก็คือออกแบบมาสำหรับติดไว้บนเสานะครับ บนใกล้ๆเสาอากาศนั่นนะครับ กรณีที่เสาอากาศอาจจะอยู่ไกลนะครับ เดินสายมาไกล กว่าจะมาถึงในอาคารหรือในระบบตรงที่ติด booster นะครับ อาจจะมีการสูญเสียสัญญาณเยอะ ในกรณีที่สัญญาณ Input ไม่แรงนะครับ ก็ใช้ตัวนี้ช่วยได้นะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ คุณสมบัติของตัวนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับ ค่า band นะครับ หรือว่าค่า max นะ max out นะครับ ก็คือทนได้สูงสุดประมาณ หนึ่งร้อย ดี บี นะครับ หนึ่งร้อย ดี บี ก็คือค่า band หนึ่งร้อย ดี บี นะครับ ค่า power มันไม่ถึงก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เพราะว่า ค่า power นับเฉพาะ channel สามสิบหก อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ตอนนี้เราวัดที่ channel สามสิบหก ดังนั้นค่า power จึงเป็น ค่าของ channel สามสิบหก นะครับ มันไม่ใช่ค่ารวมของทั้งหมดนะครับ ส่วนค่า band คือค่ารวมของทั้งหมด นะครับ อันนี้น่าจะเข้าใจ ตรงกันนะครับ ทีนี้ดูสัญญาณนะครับ ตอนนี้เราตั้งไว้ประมาณ หนึ่งร้อย ดี บี นะครับ ค่า cn อยู่ที่ ห้าสิบ นะครับ ก็คือถือว่าสูงมากสะอาดมากนะครับ ค่า mer ได้ สามสิบเจ็ด นะครับ C เบอร์ได้ ขีดศูนย์หกนะครับ L เบอร์ได้ขีดเก้านะครับนะค่าพวกนี้ก็คือค่าที่ดีนะครับอธิบายก่อน ทีนี้ผมจะเร่งสัญญาณขึ้นนะครับจะสังเกตว่าค่าพวกนี้มันจะลดลงนะครับ ค่าพวกนี้จะลดลง หมายถึง วงจรขยายเริ่มมีการเซตนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ห้าสิบโดยประมาณนะครับผมเริ่มเร่งนะครับ ไปที่หนึ่งร้อยห้า ดี บี แล้วครับเห็นไหมครับ ลงมาที่สี่สิบเก้าแล้วนะครับ นะครับค่าพวกนี้จะลงเรื่อยๆนะครับเนี่ย สี่สิบแปดแล้วนะครับสวิงที่สี่สิบแปดแล้ว นะครับ เร่งขึ้นไปอีก เนี่ยครับเร่งขึ้นไปอีก หนึ่งร้อยสิบนี่หนึ่งร้อยสิบลงมาถึงสี่สิบสี่นะครับเห็นไหมครับ ลงมาถึงสี่สิบสาม สี่สิบสี่แล้วนะครับ อ่าก็ ค่า mer ก็เริ่มลงนะครับเหลือสามสิบห้าแล้วนะครับ อ่าถ้าใครจำได้ก็เริ่มเห็นนะครับ margin ก็ลงครับเหลือยี่สิบสองแล้วครับตะกี้ margin อยู่ที่ยี่สิบสี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับว่านี่คืออาการ sat นะครับ อันนี้คือ sat เล็กน้อยครับยังมีภาพมีเสียงอยู่นะครับ อ่ายังมีภาพมีเสียงอยู่เออ เนี่ยครับ
เดี๋ยวพอบอกว่าเปลี่ยนปุ๊บวันนี้โอ้หักมาหลังหักแล้วว่ะ
มีภาพมีเสียงอยู่ นะครับแต่ว่ามันเริ่มแซดแล้วนะครับ
สะเก็ดควันหลงของราหูที่แบบเขาจะทำอะไรเป็นครั้งสุดท้ายกับเราอะไรเงี้ย
ลดเสียงหน่อย อ่าลดเสียงแล้วนะครับ จากสังเกตฐานน้อยตรงนี้มันยกนะครับ ฐานน้อยตรงนี้ยก นะครับทีนี้ผมจะลดลงนะครับ เนี่ยก็เห็นไหมครับฐานน้อยจะสวยขึ้นชัดเจนนะครับฐานน้อยสวยขึ้นเนี่ย โอเคเนียนๆนะครับ นี่ร้อยห้า นะครับ ร้อยห้าก็ได้นะครับ อืมถ้าจากถ้าต้องการนะครับร้อยห้าก็ได้ นะครับ ยังไหวอยู่นะครับร้อยห้าก็ไหวอยู่นะครับมาจิ้นยี่สิบสี่นะครับ แต่ให้ดีก็ตั้งไว้สักร้อยหนึ่งนะครับอย่าไปเร่งมันเยอะ นี่ประมาณร้อยหนึ่ง นะครับ กำลังดีนะครับ อันนี้น่าจะเข้าใจนะครับนี้ก็คือทดสอบสเปคให้ดูนะครับ ว่าทนอะไรได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ Input อาจจะไม่ต่ำมากตัวก่อนนั้น Input เราลงไปได้ถึง สามสิบ ดี บี นะครับ เดี๋ยวลองดูว่าตัวนี้จะลงได้แค่ไหนนะครับ สักครู่นะครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนระบบแล้วนะครับ เราจะมา test สัญญาณ Input ดูนะครับว่า Input ต่ำแค่ไหนที่ เครื่องทำงานนะครับ ลองไปดูที่ภาพนะครับ ไม่ทำงานแล้วนะครับ ต้องเร่งขึ้นนิดหนึ่ง สี่เจ็ดไม่ได้ สี่แปดไม่ได้ สี่แปดมิลมิลนะครับ อ่า สี่แปดมิลมิล สี่แปดมิลมิลหมายความ power ได้นะครับ แต่ cn ก็เริ่มได้นะครับ แต่ว่า mer ไม่ได้นะครับ นะครับ ค่าเบอร์ ก็ยังไม่ผ่านนะครับ ยังไม่แข็งแรงนะครับ ลองมาคำนวณดูนะครับว่า สี่สิบแปด ดี บี นะครับ สี่สิบแปด ลบ ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม นะครับ ก็ใกล้เคียงนะครับ ใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่ามันยังใช้งานไม่ได้นะครับ เนี่ยมันมันใช้งานไม่ได้ ต้องให้ได้ mer ยี่สิบนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ประมาณห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ดนะครับ ห้าสิบเจ็ด ลบ ยี่สิบห้า สามสิบสอง ดี บี นะครับ ก็ใช้ Input ที่ สามสิบสอง ดี บี นะครับ ก็จะสูงกว่าตัว สามสิบห้า เล็กน้อยนะครับ ตัวสูงกว่าตัว สามสิบห้า เล็กน้อย เพื่อนช่างงงกันไหมครับ ก็คือถ้าสัญญาณอ่อนเกินไป ก็จะบูตไม่ขึ้นนะครับ ไม่ใช่ว่า เอ่อมีสัญญาณแค่ไหนก็บูตได้นะครับ มันต้องมี ไบอัส นะครับ ให้วงจรทำงานนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ สั้นๆก็ประมาณ สามสิบสอง ดี บี นะครับ ตัวโน้นตัวตัว สามสิบห้า น่าจะได้ประมาณ สามสิบ หรือ ยี่สิบเก้า ประมาณนั้น ตัวนี้ได้ สามสิบสอง นะครับ ก็ต่างกันเล็กน้อย นะครับ เบื้องต้น ก็ น่าจะประมาณนี้นะครับ อย่างอื่นก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับ ก็คือ Input ต่ำทดสอบแล้ว Input สูงทดสอบแล้ว ค่า band ค่าที่ทนได้นะครับ Maximum out นะครับ Max out นะครับ ก็ทดสอบให้แล้ว ก็ น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณ เจ้าของสินค้านะครับ คุณลิขสิทธิ์นะครับ ที่ส่งสินค้ามาให้ รีวิวนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ